จากเลยครับ
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าในนามของ คณะครูเก่าโรงเรียนสารภีพิทยาคมนะเจ้า วันนี้ได้มาร่วมทอดผ้าป่ากับศิษย์เก่า เพื่อที่จะสมทบทุนนำเงินไปซื้อรถหกล้อ เพื่อพา ละอ่อนนักเรียนไปแข่งทักษะไปแข่งกีฬาต่างๆเนี่ยนะเจ้า ตลอดจน ร่วมสืบสานประเพณีทอดผ้าป่าแล้วก็ประเพณีของเจ้าเหนือเฮานะเจ้าประเพณีล้านนา แม่แม่สวของ บ้านกูแดงเปิ้นก็จะมาฟ้อนเล็บ นำขบวนนะเจ้าแล้วก็จะมาร่วมขบวนแห่ แล้วก็นักเรียนพร้อมทั้งศิษย์เก่าต่างๆนะเจ้า ขออ้าย ภูลวิทย์อันนี้ตัวแทนศิษย์เก่านะเจ้า
ครับ สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็จะมีชมรมศิษย์เก่าทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่รุ่นที่ 1 จนถึงรุ่นปัจจุบันนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันครบรอบ 40 ปีของโรงเรียนสารภีของเรานะครับ ก็เลยมีการทำบุญทอดผ้าป่าในครั้งนี้แล้วก็หลังจากเสร็จทอดผ้าป่าแล้ว จะมีรายการคืนสู่เหย้าเจ้าสารภีของเราครับ ขอบคุณครับ